สวัสดีค่ะ พักเที่ยงค่ะ มามากินข้าวเที่ยงนำกัน มื้อนี้ได้เย็นตาโฟ เย็นตาโฟชามใหญ่ๆ เส้นเย็นตาโฟเส้นหมี่ชามใหญ่ๆ บ่ทันพักเที่ยงดอก แต่ว่ากินก่อน สิได้ไปเฝ้าออฟฟิศให้เพิ่น เพิ่นไปกินข้าว ก็เลยมากินก่อนเพิ่น มาค่ะ โอ้ย ลมเย็น ลม ลมแรง กินอยู่หม้องจอดรถ หลังออฟฟิศ ลมเย็นเย็น หมึกกรอบ หมึกกรอบ เพิ่นซุปแป้งทอดนำแซ่บ มันจะกรอบกรอบ บ่แพงเย็นตาโฟร้านนี้ เพิ่นให้หลายหลายเครื่อง มันเย็นดี อืม สิเว้าเรื่อง สิเว้าเรื่องไอ้ตลกข้อยฟัง ผู้ใดก็ว่าข้อยเป็นบ้า บ้าข่าวลุงพลป้าแต๋น <laughs> บ้าคักบ้าแหน่ เบิ่งคักเบิ่งแหน่ อะไรนะ ฮะ ของเฮาของเฮาค่ะเอาไปขึ้นมาแล้ว ธุรการข้างบน มันตะโกนถาม มันอยู่คนเดียวเพิ่นลงมาบ่ได้ อืม สิเว้าเรื่องบ้าๆมันมันบ้าแล้วเจ้าของก็บ้าอยู่พวกเพิ่นก็พากันหัวเราะ ว่ายายไม่บ้าลุงพลป้าแต๋นบ้าข่าวเบิ่งคักอีหลี เบิ่ง YouTube YouTube เบิ่งสู่ช่อง เบิ่งเบิ่งมาแต่เมื่อก่อนก็บ่ได้ว่า สิเป็นแฟนคงแฟนคลับอิหยังเพิ่นดอก อัน ก็เบิ่งข่าวน้องชมพู่ธรรมดานี่แหละว่าน้องชมพู่เสียนี่แหละ ก็ติดตามมาเรื่อยๆ ก็เห็นเพิ่นซอยทางนั้นตลอดเนาะ ทีนี้ พอทางนั้นมาว่าว่าสงสัยเพิ่นข้อยก็ว่า ฮะ คือว่าจั่งซั้น ตกใจ คือว่าจั่งซั้น อืม ข้อยเห็นหน้าเลาข้อยโอ้ยข้อยละจุกอยู่ในคอแทนเลาจุกจุก จุกคิดเบิ่งถ้าเป็นเจ้าของสิจุกขนาดใดซอยเขามาตลอด แล้วเขามาว่าจั่งซั้นจุกแทนเลาปานเจ้าของเป็นเพิ่นเองเดะเดี๋ยวนี้ นั่นแหละก็เลยติดตามเลามาตลอด ก็เลยติดตามเลามาตลอด เห็นเลายิงส่วนเลาตอนโกนหัวโอ้ย ก็เห็นก็เหลือตัวเลา ทั้งเห็นเฮียนเห็นซ่านเลาทั้งเหลือตน ว่าคือใจร้ายเหลือตน ตอนหมอปลาไป ทั้งเบิ่งทั้งเหลือตนเลา สูนเครียดแทนเลา แต่ก็ ก็บ่ทันได้เชื่อดอกก็ว่าก็ฟังเบิ่งว่ามันมันมันเป็นผู้ใดมันแม่นติว่าน่ะ นี่นี่มาจุกรอบสองอิหยังรู้บ่ จุกรอบสอง จุกยำยายแตนเด้นี่เหลือตนยายแตนอีกคั่นนี่ ที่เขาไปประชุมกันไอ้แต่พอนั่นยายแตนบ่ได้ไป จุกแทนเลยโอ้ย มันเหลือตน เหลือตนชีวิตแล้วสองคน มาเบิ่งข่าวเมื่อวาน เบิ่งที่ว่าคนไปงาน อั่น ที่ว่าคนไป ไอ้ ไอ้งานขึ้นบ้านใหม่เลา ตอนที่ ที่บ้านผู้จัดการจินตหรามามอบแล้วเลาไห้ ไห้นำเลาแหม เจ้าว่าข้อยบ้าบ่ น้ำตาไหลพรากๆๆๆไหลว่าซั้นดีบ่มีไอ้อยู่นั่งอยู่คนเดียวเป็นหลายคนเขาก็สิแซวอีก <laughs> เบิ่งหลายจนภาพพ่อใหญ่พลกับยายแตนลอยอยู่ในหัว เบิ่งซุคลิปตามซุตามซุอย่างตามซุช่อง ตาม ยอมได้ไปเจอคอมเมนต์ที่ว่าเขาว่าศูนย์นี่ศูนย์แทนเบิ่นตอนนั้นเด้เบิ่งคลิปอันที่ว่าตลก ที่ว่าตลกว่าเลาว่าเลาเฮ็ดผลงานอิหยังสร้างประโยชน์อิหยังนั่นข้อยก็งึดงึดก็เลาบ่มีแหมก็เลามีจั่งซี้เลามาสร้างอิหยังคนบ่ได้คิดว่ามาสร้างประโยชน์คนเหลือโตนก็สิว่าผีเป้าเอ้ยจั่งแม่นกูบ่บ่บ่ไปเบิ่งแต่แรกนั่นดอกคนเบิ่งแต่แรกสิรู้เดะว่าเป็นจั่งใดชื่อคนคนที่ว่าเดี๋ยวโตนเลาไปหาเลาไปหยังไปช่วยเลาคือเขาเบิ่งข่าวตั้งแต่แรกเขาเบิ่งข่าวตั้งแต่แรกเขาเบิ่งข่าวตั้งแต่แรกเขาก็เลยรู้ว่าเป็นจั่งใดเขาก็เลยเหลือโตนว่าคันมีหลักฐานก็สิบ่ว่าดอกอันมีหลักฐานก็สิบ่ว่าดอกดอกว่านั่นแต่ว่านี่บ่มีอยู่ดีมาบอกสงสัยลุงพลหึฮะนี่คือว่าจั่งซั้นน้อซั้นดอกมาเว้าออกสื่อพร้อมคือบางคอมเมนต์เนาะเบิ่งในในช่อง YouTube บางคอมเมนต์บอกว่าพ่อใหญ่พลหากินนำคนตายย้อนน้องชมพู่อะบ่แม่นเด้อย้อนแม่น้องชมพู่เด้อ ถ้าคุณแม่บ่ไปใส่ร้ายลุงพลก็บ่ได้ดังปานนี้เด้อ ทีนี้พอเลาดังมีเงินมีทอง มันก็มีเขียนมาว่าเลาหาเอาลูกเขาไปหากินบ่ว่าไอ้บ่เงินมาให้เขามั่งเอา คือว่าจั่งซั้นหั้นนี่ ถ้าเขาไปให้สิเอาบ่ล่ะ คิดว่าบ่เอานะ หยิ่งเนาะ หยิ่ง มื้อวานมีตอนหนึ่งที่อ่านคอมเมนต์ช่องใดน้อ หลายช่องหลาย YouTube หลายช่องเลยติดตามซุช่อง บ่แม่นบ่แม่น YouTube แต่อยู่หั้นเดะ บางทีเอาข่าวไปอ่านก็ติดตามเขา เบิ่ง สั่วสินอนเบิ่งแต่อันเดียวตื่นขึ้นมา แต่งตัวมาเฮ็ดงานก็แต่งตัวไปนำก็เปิดเบิ่งแต่ข่าวเดียว บางเทื่อข่าวนั้นเบิ่งไปแล้วรอบหนึ่งเบิ่งแล้วเบิ่งอีก จนมันหม้องเฮ็ดงาน จนเพิ่นหัวขวน เพิ่น <laughs> เพิ่นหัวขวนเพราะว่าเฮ็ดงานไปนำก็เปิดอันนี้ว่าว่าเปิดฟังไปนำคือว่าโอ้โหยายไหมเป็น เอฟ ซี คักแท้เออเว้าเรื่อง เอฟ ซี คักมื้อนั้นเบิ่งคลิปช่องหนึ่งบ่แม่นว่าอั่นเจ้าของไปกดแชร์หรือหยังเดะเออโทรศัพท์เจ้าของมันเออเลอเออเลอจั่งใดอะสักพักมี LINE เข้ามาหัวหน้าหัวหน้ายายไหมยายไหมแชร์อะไรมาเป็น เอฟ ซี ลุงพลเหรอพะนะเอ้าฮะแชร์ยามเหิงน้อห่านี่น้อโอ้ยแชร์ไปไสก็บ่แชร์แชร์ไป LINE หัวหน้าวันนี้แหมเพิ่นเลยสิว่าบ่เฮ็ดงานเบิ่งแต่ข่าวลุงพลทีนี้ไปกดเบิ่งอีกบ่แม่นแชร์แต่หัวหน้ามันแชร์ไปตั้งหลาย LINE จักของผู้ใดแหน่จนเขาหัวขวนเอ้าข้อยไปแชร์ยามเหิงข้อยคือเปิดเบิ่งซื่อซื่อซั้นดอกโอ้ยน้ออืมคือบ่ได้แชร์เด้อเด้ออือฮึได้หลายเลยชามบักใหญ่ อืม เบิ่งมื้อวานเบิ่งช่องใดน้อ มันหลายช่องเนาะ อันที่ว่าลุงพลนั่นเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่ตรงวันเกิดน้องชมพู่ ว่าลุงพลมันตรงวันเกิดน้องชมพู่สิได้อิหยังก่อ <coughs> สิได้ขังบ่รึได้อิหยังนั่นแหม สิได้จั่ง ลมแรงสิว่าขัง จั่งอิหยังนี่ล่ะ ข้อยว่า เอ้ย แม่นติคือว่าจั่งซั้นซั้นดอก โอ๊ย งึดหลาย หึ เบิ่งไป อืม มื้อเช้านี่ มื้อเช้าเปิดเบิ่งบ่ทันได้เบิ่งปานใดคาเฮ็ดงาน ที่ว่า เพิ่นมารำถวาย อืม ที่รำถวายเจ้าแม่ตะเคียน ปู่ยศ นาคาอิหยังนั่นแล้วก็ พระพรหมบ่ ที่ว่ามื้อนั้น มื้อนั้นที่เพิ่นเอา ปู่ยศนาคาอิหยังมานะเบิ่งคลิปเบิ่งเบิ่งคลิปช่องหนึ่ง เบิ่งคลิปช่องหนึ่งคือว่าคุณบัวคุณบัวยายบัวนี่ ยายบัวเลาก็ไปเลาไปเฮ็ดหยังบุเลาก็หันมาว่าเบิ่งพอดี หันมาเว้าว่า เลาได้ ห้าสามแปด ไปซื้อนำเลา ถูกเลขท้าย มันยังไม่ถือหลายเนาะ อยากไปเที่ยวบ้านกกอกแหม ป๊าดชามใหญ่ ชามใหญ่โตมโหฬาร กินบ่หมด กินบ่หมด พอส่ำนี้ก่อนมันมันสิเที่ยงแล้วสิได้ เพิ่นสิมากินข้าวไปเฝ้าออฟฟิศเพิ่น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ